สวัสดีรถดั้มสองคัน คันแรกกรอกกี้ตัวเรงกับสิงห์ไฮเทคตัวตึง กำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงจากนั้นได้ถอยหลังอย่างรวดเร็ว มาจอดที่ร้านซ่อมบริการเพื่อประชาชนแห่งหนึ่ง คนพวกนี้เขากำลังจะทำอะไร กันหน้านี่เป็นวิธีการที่สำคัญอย่างหนึ่งในการบำรุงรักษาเครื่องจักรให้มีอายุยาวนาน หลังจากนั้นเขาได้กดปุ่มอัตโนมัติที่ทำให้ระบบไฮดรอลิกทำงาน ส่งผลให้กระบะดั้มยกขึ้นเพื่อที่จะได้เช็คทำความสะอาดจุดต่างๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ต่อมาเขาก็โยกคันโยกที่ส่งผลให้หัวเก๋งยกขึ้นมาอย่างง่ายดายเราก็จะได้เห็นส่วนต่างๆของรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หม้อนำแผงออยถังลมและท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้ปรุงอาหารในยามวิกาล ในเวลาต่อมาเขาได้ใช้หัวฉีดลมประสิทธิภาพสูงใช้ฉีดไปในส่วนของเครื่องยนต์ซึ่งจะมีฝุ่นไปจับถ้าเราไม่ฉีดออกนานไปเครื่องยนต์จะสกปรกไม่น่าดูต่อมาเขาได้เปิดฝาหม้อกรองออกเพื่อที่จะเอาไส้กรองออกมานี่คือไส้กรองส่วนใหญ่ที่นิยมใช้ในรถบรรทุก ไส้กรองตัวนี้มีประโยชน์คือจะกรองฝุ่นที่จะปนมากับอากาศก่อนที่จะเข้าไปในเครื่องยนต์ฝุ่นเหล่านั้นเป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์อย่างมหาศาล ไส้กรองจะมีไส้กรองลูกนอกกับไส้กรองลูกในถ้าจะให้ดีต้องใช้กรองนาโนซึ่งเป็นกรองมาตรฐานระดับพรีเมียมที่ดีต่อเครื่องยนต์ของทุกคน ส่วนต่อมาเป็นการเป่ากรองที่ถูกต้องคือเป่าจากด้านในก่อนเมื่อฝุ่นดันออกมาจนหมดแล้วค่อยมาเป่าด้านนอกและเป่าไล่ไปไล่มาทำซ้ำจนกว่าฝุ่นจะหมดนี่เป็นการบวนการที่ถูกต้องทำแบบนี้ทั้งกรองสองลูกเลย เมื่อเราเป่าไปสักพักและมั่นใจว่าฝุ่นสิ่งสกปรกได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาได้นำกรองนั้นใส่เข้าไปในหม้อกรองอากาศของรถบรรทุกแต่ละคันแล้วปิดฝาให้แน่นเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนต่อมาเขาได้กดปุ่มเพื่อทำให้กลไกบางอย่างกระทำให้หัวเก๋งลงมาอยู่ในสภาพเดิม ทำซ้ำกับรถบรรทุกอีกคันแบบเดียวกันซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆที่เจ้าของรถส่วนใหญ่ต้องพึงกระทำหลังวิ่งงานมาถึงตอนท้ายแล้วนี่เป็นภาพบรรยากาศของรถบรรทุกหกล้อดำดินหลังทำกิจกรรมเสร็จก็จะจอดประมาณนี้